สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่พัชนีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับผมจะให้ ท่านดูในสิ่งที่ได้หลายคน ผมคิดว่าเผลอทั้งชีวิตนะฮะ
อืม
อาจจะไม่ได้เจอได้แตะได้สัมผัส เพราะเป็นการสัมผัสที่ยากๆเย็นๆพอสมควรนะฮะ
อืม ค่ะ
เอาง่ายๆนะฮะมือที่ผมจะให้ดูวันนี้นะฮะ เป็นมือของระดับอภิมหาเศรษฐี
อืม ค่ะ
ผมคิดว่า หลายๆท่านนะฮะ หลายๆท่านนะพี่พัชนีนะไม่ว่าใครก็ตามแต่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
การที่จะเข้าไปทำความรู้จักกับคนระดับนี้นะฮะ
ค่ะ
คนระดับที่แบบว่าเป็นระดับมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีนี่นะฮะเขาไม่ค่อยมีเวลาให้เราบางทีหรือบางทีเขาก็ไปอยู่ในวงโคจรอีกแบบหนึ่งเขาอยู่ในปราสาทอยู่ในนู่นของเขานะฮะ
ใช่ค่ะ อืม อืม
อยู่ในเรือยอชต์อะไรต่างๆนานานะฮะแต่ท่านเชื่อไหมครับ มือของคนเหล่านี้ มันจะมาให้ท่านสัมผัสง่ายๆ
อืม
ในชุดหนังสือพวกนี้แหละฮะ
ค่ะ
มีครับชุดหนังสือพวกนี้นะฮะมีบรรจุมือของพวกระดับ มหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีต่างๆนานา
อืม
ให้ท่านได้เห็นได้ดูได้สัมผัสแล้วได้เรียนรู้
ค่ะ
ชัดๆแบบชัดๆแล้วก็เรียนรู้เมื่อไหร่ก็ได้
ค่ะ
นะฮะแล้วจะยกตัวอย่างมาเป็น sample นะฮะเป็นตัวอย่างให้พี่พัชนีได้เปิดเผยในคลิปนี้นะฮะ
ค่ะ
พี่พัชนีพร้อมนะฮะ
ค่ะ
นะครับอันนี้โอ้โห นี่ระดับเศรษฐีนะฮะ ครับ
ทำไมเขาถึงเป็นเศรษฐีได้
โอ้
เห็นไหมคะ
ครับ
ทำไมถึงเป็นเศรษฐีได้มีหลายจุด นะคะ เรามาอ่านกันทีละจุด
มันจะมีเบาะแสใช่ไหมฮะมือพวกนี้นะฮะ
มือพวกนี้ไม่เป็นต้องดูที่อาชีพเขาด้วยนะคะ หนึ่ง
ครับ
มีความสามารถไหม มีความสามารถระดับ ครูบาอาจารย์ คือมีเป็นเส้นผู้เชี่ยวชาญ
เส้นผู้เชี่ยวชาญที่เดินพฤหัสใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ขึ้นไป
ที่ออกจากเส้นชีวิตใช่ไหมฮะ
เขา จะทำอะไรเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ที่ออกจากเส้นชีวิตออกไปแยกออกไปนี้ใช่ไหมฮะที่จะเห็น
ฮะ ใช่ตรงนี้นะคะ สอง วงสังคมให้การยกย่องเห็นดาวไหม
เป็นดาววงสังคมอ๋อ
ชัดเลย นะ ดาวนี่ดูที่ความชัดนะ
ครับ
เนินพฤหัสไม่ได้หมายถึงการเลื่อนตำแหน่งนะ ดังมีคนรู้จัก
คนรู้จักในแวดวงของเขา
เห็นไหมทั้งสองมือ ในแวดวงตรงนี้นะคะหรือทั่วประเทศก็ได้
เป็นผู้เชี่ยวชาญ ดูที่มือซ้ายมือขวาครับไอ้ทั้งสองมือ
ได้ทั้งสองมือ เส้นออกแหลมเป็นปลายเข็มเห็นไหม
อ๋อ
นะคะดูลีลาของเส้น
นี่ นี่คือมือของพวกเหล่าเศรษฐีทั้งหลายแหละแล้วพอเราเห็นนี่
นี่นะคะดูนะดูนะเส้นเนี่ยจะออกไม่ใช่ออกมาอย่างนี้
ครับ
ทื่อๆอย่างนี้ไม่ใช่เขาจะ
อ่า มันจะอ๋อมันจะคมมันจะเป็นเหมือนปลายเข็ม
เนี่ย เขาเรียกปลายเข็ม
อื
นะคะ
ม
คนที่จะรวยคุณเก่งต้องวางแผนไหม
ครับ ต้องเป็นนักส่วนมากต้องเป็นนักวางแผน
นี่ไง
ครับ
ดูไป นี่ค่ะเป็นนักวางแผน
อืม
ร่องผิวหนังละเอียดไหม
ครับ
ละเอียดนะคะเทียบจากอะไรนะคะร่องผิวหนังดูนะคะ
อืม
มีเทียบอย่างนี้
อืม ถ้าอันนี้จะเทียบมือให้เห็นเลยนะ
นะคะ ร่องผิวหนังละเอียด
ครับ
นะคะ ภรรยา
อ๋อคู่ชีวิตส่วนมากก็สนับสนุนด้วย
คู่ชีวิตสวยระดับนางงาม
อ๋อ
ไม่เกาะกิน
ไม่เกาะอีก
ไม่เกาะเพราะแยกนี่คนละเส้นนะ
อ๋อ ถ้าเกาะนี่จะไปอยู่ที่เส้นชีวิต
จะต้องเป็นรวมเป็นเส้นเดียวเป็นเนื้อเดียวกันนี่ไม่ใช่ไม่ได้เกาะกิน
อ๋อ อ๋ออ๋อมันแยกนิดเดียวก็ถือว่าแยกนะฮะ
ค่ะ คนนี้เป็นมหาเศรษฐีแต่ชีวิตตอนต้น
ครับ กลับ
ลำบาก
กลับลำบาก
เพราะว่าเป็นรูปวีคว่ำ
อ๋อ
ลำบากมาวัดจากนี่ได้ประมาณ15 ปี
โอ้
แล้วก่อนที่จะสบายยังส่งท้ายอีกเนี่ย
อ๋อ
ส่งท้ายพ่อรู้สึกพ่อจะตายผู้นำครอบครัว
เรียกว่าจริงๆแล้ว บางทีถ้ามาดูถ้าเขามาหาพี่พัชนีตั้งแต่ตอนอายุสัก10 ขวบอะไรเงี้ยอาจจะแบบดูแล้วเหมือนยาจกเลยนะใช่ไหม
บอกว่าอย่าท้อ
อ่า
ชีวิตรวยอยู่แล้วนะคะ
อืม
ชีวิตรวยอยู่แล้ว ต้องไปทำงานที่มันได้เงินที่มีเนื้อมีหนัง นะคะอย่างเช่นอสังหาริมทรัพย์แต่ไม่ใช่โผล่ไปจะไปทำอสังหาริมทรัพย์เลยมันไม่มี
อืม อืม ครับ
มันจะต้องไปทำงานอื่นก่อน นะคะ
ถ้ามาหาพี่พัชนีก็จะให้กำลังใจแล้วก็เห็นเบาะแสว่าเขาจะทำอะไรถึงจะรวยตามที่มือเขาส่งเสริม
ใช่และช่วงจังหวะที่เขาพร้อม
ครับ
นะคะช่วงจังหวะที่เขาพร้อม เส้นฐานะที่เกิดวิกตอรี่
อืม
จุดนี้จุด28ตรงนี้อายุประมาณ25 ปีครึ่ง
อืมอืม
พร้อมขึ้นเล่าเต็งเธอจะทำอะไรก็แล้วแต่
อืม อืม
ก่อนอายุ25ต้องพร้อมที่จะทำอสังหาริมทรัพย์
ครับ
ผมไม่มีเงินไม่มีเงินก็ทำน้อยๆซื้อที่ทีละไร่2 ไร่
อืม
เดี๋ยวทุกอย่างจะ ช่วยเองนะคะทุกอย่างมันจะหมุนไปเองแล้วก็ทำอสังหาริมทรัพย์ก็รวยแบบอสังหาริมทรัพย์
อืม ครับ
เห็นไหมฮะสวยมาก
อืม
ฉะนั้น ดวงคนเราเนี่ยเมื่อก่อนขายท็อฟฟี่ขายของตลาดนัดก็ต้องทำ
อืม
นะฮะคนจะประสบความสำเร็จไม่ใช่แล้วเงินจะมาจากไหน นะคะเราก็ต้องทำพอจุดอายุ27
อืม
28ขึ้นมาทีนี้เอาละติดลมวนละ
อืม
ที่ดินพอซื้อปุ๊บ จาก100,000ขายได้500,000หมุนไปเรื่อยๆ
อืม
ธุรกิจก็ยังทำต่อไปธุรกิจเมื่อมีเงินขยายไปเรื่อยๆก็เข้าสู่อีกระดับหนึ่ง
ครับ
ฉะนั้นคนเราเนี่ยไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องร่ำรวยมาก่อน
ครับ อืม
ไม่จำเป็นค่ะนะคะขอให้คุณสู้
อืม
แล้วก็รู้จังหวะชีวิตรู้แนวทางชีวิตเท่านั้นจบ
ครับ ครับ
ไม่มีใครมาโผล่มาทำจัดสรรที่ดินเลย นอกจากพ่อแม่รวย
อืม ใช่
ดิฉันก็บอกลูกค้าทุกคนว่าพยายามเก็บหอมรอมริบต่อไปอย่างนั้นจะได้ทำที่ดินได้หนูไม่มีเงินค่ะ
อืม
ก็ใครให้คุณทำเดี๋ยวนี้ค่อยๆเก็บหอมรอมริบมีไร่หนึ่งทำไร่หนึ่งค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ใช่พี่ไม่พูดนี่ทำให้ผมคิดถึงนั่นเลยนะ
นะคะ อืม
อย่างอภิมหาเศรษฐีคนหนึ่งอย่างของอเมริกานะฮะ
อืม ใช่
โดนัลด์ทรัมป์ฮะโดนัลด์ดัก
อืม อืมเขารวยมาก่อนไหมล่ะ
<laughs> โดน เขารวยมาก่อนจริงแต่
พ่อเขาล่ะ
พ่อเป็นพ่อเขาแต่ว่าช่วงหนึ่งของชีวิตของเขาปรากฏว่าเขาตกต่ำ
อืม
เป็นหนี้สินเป็นพันๆเป็นหมื่นล้านเลยนะเป็นเรียกว่าล้มละลายอ่ะ แต่เขาก็พลิกฟื้นกลับคืนมาได้
มือเขาแข็งเนี่ยทรัมป์เขาสู้ค่ะ
ใช่ไหมฮะเออนี่เนี่ยฮะ
อืม
นี่คือมือของมหาเศรษฐี
ใช่ครับ
ซึ่งทุนทรัพย์ที่สำคัญที่สุดคือ
มือเขาแข็งมือเขาโก่ง
ครับคือพลังใจที่อยู่ข้างในแล้วก็วิสัยทัศน์ที่เขามองเห็น
เขาสู้ คนที่เป็นหนี้
ครับ
และล้มละลาย
ครับ
ส่วนมากเป็นนักธุรกิจ ถูกป่ะ
ไม่สมมติจะเคยล้มทั้งนั้นเพราะ
ไม่นักธุรกิจเนี่ยที่เคย
ครับ
ที่ล้มง่ายที่สุดเพราะมองพลาด
ใช่
ค่ะ
แล้วคนที่รวยนะตอนนี้หรือว่าตอนไหนๆนะฮะส่วนมากก็เคยล้มแล้วทั้งนั้น
ใช่ค่ะ
นะฮะมันมีจังหวะของมัน
มีจังหวะ
และบางทีรวยแล้วตอนนี้บางทีก็เดี๋ยวก็จะล้มอีกแต่มันก็จะรวยขึ้นอีกถ้าข้างในทรัพยากรข้างในทุนทรัพย์ของเขาเนี่ยดีนะฮะ
อืม อืม
ซึ่งก็ขอฝากไว้ทุนที่ว่าจะเมื่อไหร่ ย่ำแย่แล้วแต่นะฮะ ท่านสามารถที่จะเอามาใช้ได้อยู่ตลอดเวลานะฮะก็คือ
อืม สร้าง connection
ทุนความรู้จาก
ใช่ค่ะ
เคล็ดวิชาต่างๆที่ถ้าสมมุติจะมาเรียนกับพี่พัชนีตอนนี้ก็ขอ sorry ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีโปรแกรมว่าจะสอนวันไหนนะฮะเพราะคอร์สที่สอนนี้ก็คือคอร์สที่บอกไปแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ส่วนท่านที่ทนไม่ได้ก็คิดว่าเฮ้ยอยากจะเรียนรู้
อืม
และท่านจะได้เห็นลายมือเศรษฐีต่างๆนานา
ค่ะ
มีอยู่ในบรรจุอยู่ในหนังสือชุดนี้นะฮะ
โอ้แล้วซีดีอีก8 แผ่น8 ชั่วโมงอีกไหมนะ
มีนะฮะมือของมหาเศรษฐีซึ่งปกติอยากจะไปจับมือเขาเนี่ยจับไม่ได้หรอก
อืม อืม
แต่พี่พัชนีหามาบรรจุไว้อยู่ในนี้
อืม
เราไม่ได้บอกว่าเป็นเศรษฐีท่านไหนนะเพราะว่าถือว่าเป็นความลับของลูกค้า
อืม
แต่นั่นคือมหาเศรษฐีจริงๆนะฮะ
ลายมือลูกค้าเนี่ยเราต้องขอก่อน
ครับซึ่ง
นะคะเราถึงจะเอามาได้
คนปกติสมมติเราต่อให้โหราจารย์ต่อให้เปิดนี่นะหน้าทีมือเศรษฐีจะเข้ามาให้เราดูใช่ไหมฮะแต่หนังสือเล่มนี้นะฮะชุดนี้นะฮะ
ค่ะ
มีบรรจุไว้เลยเป็นมือจริงๆนะฮะควรที่จะซื้อไว้เอาไว้ศึกษาไว้ดูไว้ทบทวนได้ตลอดเวลานะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วก็จดลิขสิทธิ์ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับนะฮะ
ค่ะนะคะวันนี้ เวลาหมดแล้วนะคะ
ครับ
ถ้าต้องการที่จะมาดูลายมือกับดิฉันนะคะตอนนี้เสาร์อาทิตย์ไม่มีแล้วมีจันทร์อังคารพุธนะคะแล้วก็
ครับ
อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะจะได้มีรายการนี้เสนอต่อไป
ครับ
ก่อนนอนนะคะหัวถึงหมอนภาวนาจนหลับไป นะคะและอยู่ในทานศีลภาวนา แล้วท่านจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ท่านจะมีกำลัง
อืม
นะคะกำลังบุญที่จะขอ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ไหน รอบตัวท่านนะคะ
ครับ
ท่านยืนอยู่ตรงไหนท่านก็ยกมือขอได้เลย นะคะถ้าท่านมีทานศีลภาวนาอยู่แล้ว
อืม
หรือถ้าจะให้ดีขอในสมาธิในช่วงที่เรานิ่งที่สุด
อื
ค่ะ
ม
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะขอให้ทุกท่านรวยรวยรวยประสบความสำเร็จทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ